สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมารีวิวตัว ROG หูฟังอันใหม่ พระเอกของปีนี้แล้วกันน่าจะเป็นตัวนี้มันมีชื่อว่า
ปีนี้ใช่อันนี้เป็น ROG Cetra 2 Wireless SpeedNova ถ้าคนเล่นหูฟัง ROG เนี่ย จะรู้ว่ามันมีเวอร์ชันแรกที่เป็น Cetra 2 ถามว่ามันอัปเกรดยังไงหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวดูกล่อง เดี๋ยวดูข้างในกันก่อน
อ่ะรีวิวข้างใน
เนาะ อันนี้ก็หูฟังผมแกะออกมาแล้วเนาะ นี่เป็นหูฟัง ข้างในอุปกรณ์ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็สายชาร์จ แล้วก็จะมีจุกยางมาให้แถม ที่แตกต่างจาก Cetra 2 Wireless ตัวเก่าก็คือมี dongle dongle นี้ก็เป็น dongle แบบ Type C ก็คือถ้าเป็นตัวเวอร์ชันแรกเนี่ย มันจะต่อได้แต่บลูทูธอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าตัวที่ SpeedNova เนี่ยจะต่อผ่าน USB Type C ก็ได้ หรือบลูทูธก็ได้นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือตัวโลโก้ ROG ตรงนี้นะครับ ที่ตัวแรกไม่มี
แล้วก็ตรงนี้มีไฟ RGB ด้วย
ตรงนี้มีไฟ RGB ด้วยนะครับรองรับ fast charge เหมือนกัน
โลโก้ทั้งกล่อง
ตัวนี้ชาร์จเร็วขึ้น ถ้าตัวเก่าชาร์จ 10 นาทีใช้ 90 นาที แต่ตัวเนี้ยชาร์จเพียง 5 นาทีใช้งานชั่วโมงหนึ่ง
ใช้งานได้ช่วง
ก็จะมีระบบ fast charge เข้ามา แล้วก็ตัวเทคโนโลยี SpeedNova จะช่วยประหยัดแบตก็คือสามารถใช้งานได้นานขึ้น
ถ้าชาร์จ เต็มๆเนี่ยใช้งานได้ประมาณกี่ชั่วโมง
ถ้ารวมในเคสทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 24 ชั่วโมง
เพียงพอสำหรับเปิดฟังทั้งวันยังอยู่ได้เลย
ใช่ใช่
แล้วด้วยความเทพของเสียงมันล่ะ
ตัวนี้ก็คืออัปเกรดตัว driver เข้ามาใหม่นะครับ เป็น driver ตัวใหม่ ปรับเปลี่ยนตัวดีไซน์นะครับ ตัวหูฟังเนี่ยให้มีความกระชับมากกว่าตัวเก่า เรื่องเสียงก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ เป็น Hi-Res อยู่แล้วนะครับ เป็นมาตรฐานของเราเนาะ อันนี้ก็เป็นเคส ข้างล่างก็มีไฟบอกสถานะเนาะ สีน้ำเงินก็คือมีแบตเตอรี่นะครับ สีแดงก็คือต้องชาร์จ แล้วก็ตัวมันก็จะมีโลโก้ RGB
ถ้าถามผมเนี่ยมันเหมาะสำหรับการใช้งานแบบจริงจังก็คืออันนี้ตัวเสียบกับคอมเนอะ เราก็เสียบที่บ้านทิ้งไว้
ใช่
เสียบไว้เลยทิ้งไว้ไม่ต้องเอาไปไหนหรอก ต่อมาพอเราไปทำงานออกเดินทางแล้วก็พกไปจริงหน้าตามันสวยนะพกแล้วมันไม่ขี้เหร่เลยแล้วก็ใช้ฟังเพลงกับโทรศัพท์ไปแล้วพอกลับบ้านปั๊บ
ใช่ ข้างนอก ใช่
ก็แค่หยิบหูฟังมาใส่แล้วก็
ใช่เลย
ที่เป็นตัวนี้ให้มัน detect กับคอมแล้วก็เล่นเกมต่อได้เพราะว่าเสียงมันมีนี่เหรอเขาเรียกนะรอบทิศทางทุกอย่างมันมีหมด
ใช่ก็ ใช่ ตัวนี้ก็คือรองรับการเชื่อมต่อแบบ
เล่นเกมคือ
2 อุปกรณ์ ก็คือไม่จำเป็นต้องปิดบลูทูธโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเพื่อเปิดบลูทูธอีกเครื่องหนึ่งสามารถเปิดได้เลยแล้วก็เลือกได้เลย หรือจะเสียบคอมเครื่องหนึ่งต่อบลูทูธเครื่องหนึ่งก็ได้ ก็สามารถใช้งานได้ 2 อุปกรณ์เลย ไม่ต้องคอย pair ใหม่เนาะ
ใช่สวย
อันนี้ก็มี 2 สีเหมือนกันนะครับ สีขาวสีดำราคาเท่ากันนะครับ
ได้รางวัลด้วยนี่ Good Design Award ของปีที่แล้ว
ใช่ครับ Good Design Award
ราคาตัวนี้ขออีกทีหนึ่ง
6,590
ก็ราคาตามคุณภาพแล้วก็ความสวยงาม ก็อาจจะถ้าพูดตรงๆก็ถ้าเป็น True Wireless เนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งอาจจะสูงกว่า แต่
ใช่
ด้วยฟังก์ชันการใช้งานด้วยหน้าตาก็ต้องมาลองดูก่อน
ใช่ครับลองฟังมาลองฟังที่นี่ได้
เหมือนเดิม Speed เนี่ยจะมี demo อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ASUS Shop ที่ Central World หรือว่าสาขาอื่นๆนะฮะ Power Mall Speed Gaming หรือว่าสาขาตามเซ็นทรัลของ Speed ก็ลองไป test กันได้ แต่ถ้าผมว่าน่าสนใจ
ก็สรุปสเปคอีกทีแล้วกันนะครับตัวนี้ก็คือเป็น
อ่ะ
Cetra True Wireless เนาะมีการเชื่อมต่อแบบ2แบบบลูทูธก็ได้ Wireless ก็ได้นะครับ แล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวน AI Noise นะก็คือใช้ตัดเสียงรบกวนภายนอกแบตเตอรี่เดี๋ยวขอแก้ไขข้อมูลนิดนึง แบตเตอรี่คือสรุปคือถ้ารวมชาร์จในเคสอ่ะคือ 46 ชั่วโมง
ผมว่าคนออกกำลังกายก็ใช้ได้นะ เพราะมันผมว่ามันล็อกอยู่ในระดับหนึ่งเลยผมว่า
ได้ครับเป็น มีมาตรฐานการน้ำกันฝุ่นด้วย ใช่
เพราะว่าถ้าเทียบกับแบรนด์โทรศัพท์ที่ผมเคยใช้เนี่ยผมว่ามันจะอยู่มากกว่า
ใช่แล้วครับ
งั้นก็ประมาณนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งสวยงามสวยงามจริงๆนี่โอเค
ประมาณนี้ 6,590 ครับเดี๋ยวรอติดตามดู
ขอบคุณครับไปละขอบคุณครับ
ครับ